สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนของพ่อสวนนะครับ อันนี้ต้องถ่ายใหม่นะครับเมื่อกี้คลิป ลืมกดวิดีโอนะครับผม นี่เราจะมาดูการปัดตาล นะครับการปัดตาลกับต้นมะพร้าวตอนนี้ไม่มีเหรอ
ให้มันปัดตึงมาก่อน
อ๋อโดยช่างอ้นงานศิลป์นะครับ หลานชายสุดหล่อ ของบ้านคลองเตยนะครับนี่ ดูวิธีการปัดตาล นี่ใช้ต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าว น้ำหอม อ๋อนะ วิธีการปาดตาล นุ่นสาที่ผมมาดักกุ้งนะครับ ดักกุ้งดักปลา นี่นะครับผม ต้องใช้มีดที่คมนะครับ ปาดตาลเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วครับประมาณห้านาทีแต่ว่าพอนั้นปั๊บ บันทึกไม่ได้ครับ ก็เลยต้องถ่ายใหม่ นี่เสร็จแล้วก็มา เอาขวดนะครับใช้ขวดน้ำ โค้กนะครับมาใส่ นี่ถ้าเราใช้ขวดน้ำแฟนต้าน้ำส้มได้ไหมครับเนี่ย
มันใส่ไงมันใส่ร่วง ใส่ร่วง
<laughs> ไม่เห็นแต่ใช้ฝาแดงๆก็ขวดโค้กนะครับ นี่นี่นี่ผลผลิตที่ได้นะครับนี่นี่นี่เช้านี้ครับนี่นี่เยอะนะครับเยอะ
มันตัดทำไมมันตัด
อ๋อ นี่นี่ปาดปาดทั้งทิ้งไว้ก่อนนะก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรนะครับมามามาตอม วิธีการปาดตาล ก็ใช้เกสรมะพร้าวนะฮะ อันนี้ไส้ที่ว่าไอ้ปาดทิ้งมาเพราะอะไรครับ
ให้มันรวมก่อนมันอ่ะ
อ๋อเราเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะปาดใหม่ คำว่าปาดก็หมายถึงว่าเอามีดเถือนะครับเถือที่ปลายเกสรนะครับผม
เตื้อเช้าเย็นรวม
เถือตอนเช้า
เหมือนยาง
ตัดเช้าเย็น
เหมือนยาง
อืมเมื่อตัดยางนะ นี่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 นะครับผมในน้ำ นี่รสรสชาติเป็นไงบ้างครับ
บ้านตัวนู้นเลย
อ๋อยังยังมีต้นหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูต้นหนึ่งนะครับไปดูต้นหนึ่ง นี่ครับมาอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งนี่ทำไว้ทำมากี่ต้นนะ เอาต้นนะ
หลายต้นเลย
อ๋อนี่ครับดูน้ำออกใช้ได้เลยนะครับนี่นี่ ออกใช้ได้เลยนะครับน้ำหวาน จะย้อนแสงนะครับ ปึ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ ในวิธีการเอานะต้นมะพร้าวก็ต้นไม่สูงนะครับประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่นะครับดู นี่ช่างอ้นงานศิลป์นะครับใครที่สนใจทำน้ำตกหรือว่า สนใจเรื่องการตีเหล็กตีมีดนะครับก็สามารถ ติดต่อผมได้เลยนะครับผ่านหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีหลวงพ่อสวนได้เลยนะ ครับมีดตีเองนะครับมีดเล่มนี้นะครับตีเอง เมื่อกี้มีต้นหนึ่งนะครับถ่ายแล้วก็เวลาปาดปั๊บ น้ำหวานไหลตวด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 เลย เป็นหลายเรื่องครับเป็นทุกเรื่อง จะทำหรือไม่ทำก็แค่นั้นเองนะ
เงียบมากย่อย
อืมนี่นี่เห็นไหมครับดูดูดูย้อยย้อย หยดย้อยเลยนะครับนี่ เอาปากไปรับได้เลยนะครับ นี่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 ครับ ตับ ตับตับเลยนะ อันนี้จะต้องทำฤดูแล้งนี่นะครับพอดีถ้าเราทำฤดูฝนนี่น้ำฝนมันจะลงมาทำไม่ค่อยได้นะครับมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือคือการทำน้ำตาลนะครับ แต่ว่านี่เราเอาไปทำไวน์นะครับผมคล้ายๆไวน์ ไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเองก็ได้กินน้ำตาลสดไปแล้วนะครับรสชาติอร่อยหอมหอมหวานมากนะ
ไปดึงลงไป
นะวิธีการ ให้ดูสดๆเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าไอ้ท่อส้วมนะครับมันจะเป็นท่อ พี วี ซี ที่พี่เขาต่อ
โถเอเว
น้ำ ต่อเลยนะ
โถเอเว
ต่อแอร์เว
โถเอเว
แอร์เว
โถทุกอย่าง
อ๋อท่อสุญญากาศนะครับอันนี้สำหรับการ เอานำน้ำในคลองมาใช้นะครับน้ำในสระ นี่เสร็จแล้วเราก็สวมนะครับ ในขวดก็จะมีพวก เปลือกเขี้ยมนะครับนี่ผมได้บอกแล้วใส่เปลือกเขี้ยมกันบูด กันน้ำตาล มีกลิ่นบูดนะครับ ปกติสมัยก่อนก็จะใช้ไม้ไผ่ ลำใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าสมัยนี้มันหาไม้ไผ่ลำใหญ่ ยากนะครับก็เลยต้อง ใช้ขวดเนี่ย ขวดน้ำส้มน้ำอะไร วิธีการทำ น้ำตาลสดนะครับ เขาเรียกว่าถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่าปาตาลปาตาล คำว่าปาตาลนี่ตาลก็คือต้นตาลนะครับแต่ว่าสมัยนี้เรามีต้นมะพร้าวเราก็ปาดกับต้นมะพร้าวนะครับ
เรียกว่าตามหมักเรา
ก็เรียกว่าตาลมะพร้าวก็แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามนะนู่นแหล่งเขาเลยนะครับแหล่งเขาเลย เสร็จแล้วก็สวมนะครับมาเอาอีกทีก็ พรุ่งนี้เช้านะครับเวลาเดิม หรือว่ามาเร็วก็ได้ครับมาเร็วก็ตามปกติครับแต่ว่าวันต่อวันนะครับต้องเก็บถ้าไม่นั้นก็น้ำตาลมันจะเสีย นะครับนี่เรียบร้อย ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนพ่อสวนนะครับ นี่ให้ดูนะครับนี่ ที่ได้มา ถั่วเยอะนะครับเยอะนี่เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วนะครับแก้วหนึ่ง รสชาติหอม กลมกลมกลมเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบ ที่ได้ มาจากต้นมะพร้าวนะครับข้างๆบ้านมะพร้าวน้ำหอมนะครับโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนว่าสวนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ